เจ็ดสิงห์แดนเสือเวอร์ชั่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ว่ากันถึงเรื่องราวของชาวไร่ที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนเม็กซิโก พวกเขาถูกกองโจรเข้าปล้นผลผลิตและอาหารอยู่เสมอ ผู้นำของเหล่าโจรมีชื่อว่าคาเวรา โดยปกติจะอาศัยกันอยู่ในหุบเขาครับแต่พอถึงช่วงที่อาหารจะหมดพวกโจรจะออกมาขนข้าวของและอาหารกลับไป พวกโจรนั้นเหลืออาหารเอาไว้ให้กับชาวไร่แค่เพียงพอประทังชีวิตเท่านั้น ส่งผลให้เด็กๆในหมู่บ้านเนี่ยแทบจะขาดสารอาหาร กลุ่มโจรมีปืนครับ ซึ่งชาวไร่ไม่มีทำให้ถูกกดขี่อยู่เสมอ แถมคาเวร่าหัวหน้ากองโจรก็มีค่าหัวที่ทางอเมริกาตั้งเอาไว้ เพราะว่าเคยบุกไปก่อคดีในเท็กซัส พูดง่ายๆก็คือไม่มีที่ไปแล้ว จึงมาขูดรีดกับชาวบ้านแถบชายแดนชาวบ้านที่ไม่พอใจจนทนไม่ไหวเนี่ยก็ลุกขึ้นต่อต้าน ซึ่งก็ถูกยิงจนเสียชีวิตครับ หลังจากพวกโจรกลับไปใช่ไหมครับ ชาวบ้านเนี่ยต่างถกเถียงกันเพื่อหาทางออก และเมื่อหาข้อสรุปไม่ได้ก็ไปปรึกษาผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ผู้เฒ่าตอบกลับมาสั้นๆว่าสู้ เราต้องสู้ คือตอนนี้วางแผนว่าจะซื้อปืนมาสู้กับพวกโจรครับ ผู้เฒ่าบอกว่าแถบๆชายแดนอเมริกาเนี่ยสามารถหาซื้อปืนได้ โดยผู้เฒ่าเนี่ยก็ให้สมบัติติดตัวกับชาวไร่ไปทั้งหมด เพื่อจะได้รวบรวมเอาไปซื้อปืนมาสู้กับโจรนะครับจากนั้นชาวไร่ก็เดินทางมาที่เมืองแถบชายแดน แต่ตอนนั้นที่เมืองเนี่ยก็กำลังมีปัญหาเหมือนกันครับ เพราะว่าชาวเมืองที่เป็นคนขาวหลายคนต่อต้านไม่ให้มีการฝังศพของอินเดียนแดงที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป คือถ้าจะฝังเนี่ยก็ให้ไปฝังที่อื่น แต่ถ้าเป็นเมืองนี้ห้ามเด็ดขาด ซึ่งคนที่ขับรถขนศพเนี่ยก็ชิงลาออกไปแล้วครับ เพราะว่ากลัวว่าจะถูกยิง คือเอาจริงๆนะครับก็มีหลายคนที่อยากจะฝังศพ แต่ก็ไม่มีใครเสี่ยงมีปัญหาเช่นกัน ตอนนี้ก็เลยไม่มีใครกล้าขับรถขนศพไปฝังที่สุสาน คริสอดัมมือปืนที่กำลังฟังอยู่เนี่ยก็เลยอาสาขับให้ โดยมีชายอีกคนนึงชื่อวินแทนเนอร์ อาสาจะเป็นผู้คุ้มกัน ทั้งสองขนศพไปอย่างมั่นใจครับ จนกระทั่งถูกยิงเปิดเข้ามาก่อน วินที่รอจังหวะอยู่แล้วเนี่ยก็ยิงสวนทันที พอขึ้นไปบนเนินนะครับ จวนใกล้จะถึงแล้วเนี่ยก็มีคนมารอต้อนรับอย่างอบอุ่น พวกเขาไม่ให้ผ่านครับ พร้อมกับขู่ให้หันรถกลับแต่ช้าเกินไปครับ คริสเนี่ยจัดให้คนละนัดที่แขนกับที่มือ เพื่อที่จะไม่ให้สามารถถือปืนได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาชีวิต สรุปแล้วนะครับ พวกที่มาขวางเนี่ยพิจารณาว่าไม่น่าจะสู้ได้ก็เลยจำใจปล่อยให้ฝังศพ คริสมีแผนว่าจะลงใต้ครับ ส่วนวินเนี่ยจะอยู่ที่นี่เพื่อรับงานคุ้มกันแต่ว่าคริสเนี่ยก็ยังไม่ทันได้ออกเดินทางครับ ชาวไร่ที่ดูเหตุการณ์อยู่ก็เข้ามาหา พร้อมกับขอร้องให้ช่วยหมู่บ้าน จากนั้นเนี่ยก็ทำการเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟัง คริสเห็นว่านี่เป็นงานของฝ่ายปกครอง ถ้าไปแจ้งเนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลือเอง แต่ชาวไร่บอกว่าเคยไปมาแล้วสองครั้ง แต่ฝ่ายปกครองเนี่ยไม่สามารถส่งคนไปคุ้มกันหมู่บ้านเล็กๆ โดยไม่มีกำหนดได้ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เลยกลับครับ และพอเจ้าหน้าที่กลับไปโจรก็มาใหม่ แล้วก็มาทุกปีไม่หยุดสักที แต่ชาวไร่เนี่ยก็แจ้งประสงค์ว่าพวกเขาต้องการซื้อปืน แต่ไม่มีความรู้เรื่องปืน ซึ่งคริสเนี่ยดูเป็นคนที่น่าจะไว้ใจได้ ก็เลยอยากจะให้ช่วยเลือกซื้อปืนให้ที คริสบอกว่าปืนนั้นแพงแล้วก็หาซื้อยาก แต่ถ้าจ้างคนที่เป็นมือปืนอยู่แล้วเนี่ยจะถูกกว่า เพราะสมัยนี้จ้างมือปืนถูกกว่าการซื้อปืนเองซะอีก ซึ่งแน่นอนครับว่าชาวไร่เนี่ยก็ขอให้คริสช่วย โดยเล่าความลำบากให้ฟัง คริสเนี่ยก็มีความเห็นว่างานนี้หนักหนาเอาเรื่อง โดยชาวไร่เนี่ยก็ตกลงจะร่วมสู้ไปกับมือปืนด้วยทุกอย่างที่พวกเขามีนั่นแหละครับ คริสเนี่ยยังไม่รับปากว่าจะไปนะ แต่ก็มีวิธีคัดคนเก่งๆที่จะมารับงานนี้ให้ คนแรกนะครับคือเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าชิโก้ เขามาพร้อมกับความมั่นใจเพื่อที่จะรับการทดสอบ แต่เร็วไม่พอครับ ซึ่งทำให้ชิโก้เนี่ยรู้สึกเสียหน้าและไม่พอใจที่ต้องมาทดสอบในเกมเด็กๆแบบนี้ คือชิโก้เนี่ยนับถือคริสตั้งแต่ตอนที่เห็นอาสาขนศพแล้วนะครับ จึงตั้งใจจะมาร่วมวงด้วย สรุปคือโมโหกลับไป คนที่สองที่เข้ามาคือแฮร์รี่ลักซึ่งเป็นเพื่อนของคริสอยู่แล้วครับ แฮร์รี่เนี่ยคิดว่างานนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลัง เพราะไม่งั้นคริสเนี่ยคงไม่รับทำแน่ๆ แต่คริสก็บอกครับว่าได้แค่อาหารสามมื้อกับเงินอีกนิดหน่อย แต่ก็นั่นแหละครับแฮร์รี่ไม่เชื่อบอกว่าไม่เป็นไรขอไปด้วยแล้วกัน สรุปได้แฮร์รี่มาร่วมวงแบบงงๆครับ แต่คนที่คริสเล็งไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือวินครับ คนที่อาสาคุ้มกันตอนไปส่งศพนั่นแหละครับ คือตอนนี้วินกำลังจะรับงานคุ้มกันในเมืองนี้อยู่แล้ว ซึ่งก็พอจะรู้มาบ้างนะครับว่าคริสเนี่ยกำลังหามือปืนไปยิงคนแถวๆหมู่บ้านที่ชายแดน คริสบอกว่ามีค่าจ้างให้ ยี่สิบ เหรียญทำงาน หก อาทิตย์ มีอาหารสามมื้อ คือวินตกใจครับว่าทำไมมันน้อยจัง คือเขามองว่ามันไม่คุ้มกับค่ากระสุนด้วยซ้ำ และพอถามคริสว่ามีกี่คนแล้วคริสบอกหนึ่งวินก็เลยบอกตกลงงั้นก็มีสองแล้วกัน สรุปตอนนี้ก่อนนะครับ คนแรกที่เป็นตัวตั้งตัวตีเนี่ยก็คือคริสอดัม คนที่สองนะครับวินแทนเนอร์ที่เพิ่งตกลงจะเข้าร่วมทีมไป และคนที่สามเนี่ยก็คือแฮร์รี่ลักเพื่อนคริสที่มาขอเข้าทีม ซึ่งแฮร์รี่ก็ได้แนะนำเพื่อนให้อีกคนนึงคริสกับวินเนี่ยก็เลยมุ่งหน้าไปหาเพื่อนของแฮร์รี่ซึ่งกำลังผ่าฟืนอยู่ครับเบรนาโดโอไรลี่เป็นมือปืนที่ค่าตัวแพงมากครับแต่ละงานที่ทำมาเนี่ยคือระดับ หกร้อยถึงแปดร้อย เหรียญพอมีข้อเสนองานระดับ ยี่สิบ เหรียญเข้ามาเนี่ยถึงกับสะดุ้งเลยครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังถังแตกเพราะงั้น ยี่สิบ เหรียญก็ถือว่ามากพอแล้วตอนนี้ก็เลยได้โอไรลี่มาเป็นคนที่สี่ครับจากนั้นก็ตามหาคนที่ห้าเขามีชื่อว่าบริตซึ่งรู้จักกับคริสอยู่แล้วด้วยนะครับคริสเคลมว่าบริตเนี่ยยอดเยี่ยมที่สุดทั้งมีดและปืนโดยตอนที่ไปชวนนะครับบริตกำลังถูกท้าดวลพอดีซึ่งก็ได้ใช้มีดขว้างใส่ขณะที่คู่ต่อสู้เนี่ยชักปืนไม่ทันจึงลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเลยนะครับพอตกค่ำพวกเขาทั้งหมดก็มารอคำตอบจากบริตในที่นัดหมายแต่ขณะที่บริตยังไม่มาเนี่ยนะครับพ่อหนุ่มชิโก้เมาแอเข้ามาซะก่อนชิโก้พอเมาเนี่ยก็ระบายความในใจเลยครับว่ารู้สึกดูโง่ในเกมที่ถูกทดสอบรอบนี้ไม่ต้องเล่นเกมไม่ต้องตบมือชักปืนมายิงกันให้จบๆไปแต่คริสไม่ลุกครับชิโก้ก็เลยยิงขู่ไปสองนัดโดยที่คริสไม่แสดงอาการตกใจแต่อย่างใด พอเห็นคริสเอาแต่นิ่งเงียบชิโก้ก็เลยได้แต่บ่นแบบเมาๆจนหลับไปนะครับตอนนั้นบริตที่มาถึงเนี่ยนะครับก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงได้ตอบตกลงที่จะเข้าร่วมทีมด้วยสรุปตอนนี้นะครับก็เลยได้มาแล้วห้าคนคนที่หกนั้นเข้ามาร่วมทีมเองครับเขาเป็นทหารผ่านศึกชื่อว่าลีซึ่งเคยเจอกับคริสมาก่อนหน้านี้แล้วเท่ากับว่าลีเนี่ยเป็นคนที่หกครับซึ่งคริสเนี่ยเคลมว่าลีนั้นยิงแม่นครับทั้งหกออกเดินทางจากเมืองโดยมีชิโก้คอยตามอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วทางคณะนะครับก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านแต่ไม่มีใครออกมาต้อนรับแม้แต่คนเดียวครับจนผู้เฒ่าในหมู่บ้านเนี่ยเรียกไปพบผู้เฒ่าขอโทษแทนชาวไร่แล้วก็อธิบายให้ฟังไปว่าคนพวกนี้กลัวทุกคนแล้วก็ทุกอย่างกังวลไปซะหมดฝนจะตกฟ้าจะร้องผู้เฒ่ายังบอกอีกนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีงานฉลองครบรอบก่อตั้งหมู่บ้านซึ่งก็น่าจะได้เห็นทุกคนออกมาแต่ชิโก้เนี่ยขึ้นไปตีระฆังเตือนทำให้ชาวไร่เนี่ยนึกว่าโจรบุกมาเอาผลผลิตแล้วก็เลยลนลานออกมารวมตัวกันครับทีนี้เนี่ยชิโก้ก็พูดความในใจแทนทุกคนไปว่าขอบคุณทุกคนมากที่ออกมาต้อนรับเราอย่างดีเราเดินทางมาที่นี่เราพร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อทุกคนแต่สิ่งที่ได้คือพวกคุณซ่อนตัวจากเราพวกเราจะอยู่ที่นี่และพวกคุณจะต้องพิสูจน์ให้เราเห็นว่ามีค่าพอที่เราจะสู้ให้ผู้เฒ่าชอบใจมากครับคริสเองเนี่ยก็ตอบรับชิโก้เป็นคนที่เจ็ดอย่างไม่ต้องสงสัยวันต่อมามีการจัดงานครบรอบก่อตั้งหมู่บ้านครับซึ่งโจรเนี่ยก็ได้ส่งคนมาสอดแนมสามคนคริสส่งบริตไปเก็บสองคนครับส่วนลีก็ให้จับหนึ่งคนกลับมาประเด็นคือชิโก้อยากจะตามไปช่วยครับแต่ดันไปอยู่ในจุดที่จ้าเอกับโจรพอดีก็เลยลั่นปืนใส่ไปคนหนึ่งส่วนอีกคนโดนบลิตยิงจนลาโลกครับเหลือคนเดียวครับแต่ดันควบม้าหนีไปไกลมากบลิตเนี่ยไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องยิงให้โดนม้าแต่ด้วยระยะเนี่ยทำให้โดนคนแทนครับสรุปตายหมดสามคนเรียบชิโก้ชมบลิตว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเพิ่งเคยเห็นคนที่ยิงไกลได้แม่นขนาดนี้แต่บลิตบอกเออกูเล็งมาครับน้องสถานการณ์ตอนนี้นะครับทำให้คริสเนี่ยรู้ว่าพวกเขามีเวลาพอที่จะเตรียมตัวเพราะถ้าคาเวร่าอยู่ใกล้เนี่ยเขาจะไม่ส่งคนมาสอดแนมครับก็คือจะดูเองเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลทั้งหมดในหมู่บ้านเนี่ยยังเป็นความลับอยู่เพราะงั้นคาเวร่าเนี่ยจะเข้ามาโดยที่ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือจะต้องฝึกให้ชาวไร่เนี่ยรู้จักวิธีการใช้ปืนทั้งสั้นและยาวต่อไปก็ก่อกำแพงเอาไว้ครับเพื่อที่จะใช้เป็นที่กำบังทีนี้แฮร์รี่เนี่ยก็ยังได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะสรุปเหมืองเนี่ยมันซ่อนอยู่ที่ไหนคือพี่แกเนี่ยยังเข้าใจไปเองนะครับว่าคริสเนี่ยบอกไม่หมดเรื่องค่าแรงที่จะได้นะครับก็เลยคิดไปเองว่าน่าจะมีเหมืองเนี่ยอยู่แน่ๆไม่เหมืองเงินก็เหมืองทองแอบถามชาวไร่ชาวไร่ก็บอกไม่มีไปได้ยินเรื่องเหมืองมาจากไหนแฮร์รี่ก็เลยเลิกคุยครับแล้วก็ลุยงานต่อแบบมันน่าจะมีเหมืองอะนะไม่งั้นทุกคนเนี่ยจะดันด้นกันมาทำไมถึงที่นี่ จากนั้นนะครับชิโก้ก็ไปเจอกับสาวชาวไร่ชื่อว่าเพตราแน่นอนครับว่าเธอถูกเขาจับกลับมาพอสืบสาวราวเรื่องกันแล้วเนี่ยนะครับก็ได้ความว่าเป็นเด็กสาวของหมู่บ้านนั่นแหละครับแต่ชาวไร่บอกกับพวกเธอว่ามือปืนอาจจะข่มขืนผู้หญิงก็เลยให้ไปซ่อนคริสบอกว่าก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นถ้าชาวไร่ไปจ้างมือปืนเข้ามาที่หมู่บ้านแต่บางทีชาวไร่เองก็น่าจะลองไว้ใจพวกเราดูบ้างแต่ก็เอาเหอะไม่ว่ากันสรุปวินนะครับก็เลยบอกให้ไปพาสาวๆกลับมาที่หมู่บ้านทุกคนเพราะว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวก็ไปจ้าเอกับโจรอีกซึ่งอาหารที่เลี้ยงมือปืนเนี่ยค่อนข้างดีครับแต่ก่อนหน้านี้ที่มือปืนจะมาที่หมู่บ้านเนี่ยนะครับชาวบ้านแทบจะไม่มีอันจะกินด้วยซ้ำหลังจากวางแผนแล้วก็กับดักเอาไว้พร้อมสับแล้วเนี่ยที่เหลือก็แค่รอให้คาเวร่าเข้ามาติดกับแต่ผู้เฒ่าที่อยู่นอกหมู่บ้านเนี่ยไม่ยอมเข้ามาด้านในครับเพราะแกเนี่ยแก่มากแล้วแถมไม่มีอะไรให้พวกโจรอีกพวกนั้นเองก็คงไม่มีเหตุผลที่จะฆ่าคนแก่เพราะว่ามันไม่คุ้มกับฆ่าลูกปืนด้วยซ้ำครับสรุปผู้เฒ่าเนี่ยก็เลยไม่เข้ามาครับเพราะว่าแกเนี่ยก็ชิวๆไม่ได้กลัวตายอะไรเป็นโจรมากกว่าที่ฆ่าแกไปเนี่ยก็เสียเวลาเปล่าจากนั้นคาเวร่าก็นำโจรมาที่หมู่บ้านครับจำนวน สี่สิบ คนพร้อมกับอาวุธปืนและม้าพอมาถึงก็เจอกับคริสที่รอต้อนรับอยู่กลางหมู่บ้านทีนี้ก็เข้าใจทันทีเลยครับว่าทำไมคนที่ส่งมาสอดแนมสามคนเนี่ยถึงหายตัวไปมือปืนเจ็ดคนปะทะกับโจรสี่สิบคนคาเวร่าคิดว่ายังไงมือปืนเจ็ดคนเนี่ยก็หยุดพวกเขาไม่ได้หมดหรอกสู้กันไปก็เสียเวลาเปล่าจึงเสนอให้มาร่วมมือกันดีกว่าและจะมีส่วนแบ่งให้แต่การเจรจาล้มเหลวครับฝ่ายโจรสี่สิบก็จริงแต่อยู่กันที่ลานกว้างกลางหมู่บ้านซึ่งไม่มีที่กำบังส่วนฝ่ายมือปืนทั้งเจ็ดเนี่ยอยู่ในจุดที่ได้เปรียบกว่าและก่อนที่ฝ่ายโจรเนี่ยจะเริ่มขยับหามุมยิงนะครับมือปืนทั้งเจ็ดก็เปิดฉากโจมตีก่อนฝ่ายโจรที่ไม่มีที่กำบังเนี่ยจึงได้แต่ควบม้าแยกกันไปคนละทิศคนละทางพวกที่พยายามจะกลับทางเดิมก็ถูกตะข่ายดักเอาไว้ส่วนพวกที่เหลือหลายคนถูกยิงจนเสียชีวิตหลายคนพยายามจะหาทางออกจากหมู่บ้านซึ่งก็มีชีวิตรอดกันกลับไปได้หลายคนพอสมควรครับในตอนแรกเนี่ยพวกเขาคิดว่าฝ่ายโจรจะไม่กลับมาแล้วครับแต่ที่ไหนได้ยังไม่ทันได้ฉลองเลยพวกโจรเนี่ยก็ส่งคนกลับมาโจมตีเมื่อรู้จำนวนโจรที่แน่นอนแล้วครับว่าคราวนี้มาแค่สามคนฝ่ายมือปืนเนี่ยก็หาทางบุกขึ้นเนินไปสู้ทีนี้ระหว่างมือปืนกับชาวไร่เนี่ยก็มีโมเมนต์ร่วมกันครับโอไรลี่นั้นมีเด็กๆตามประกบอยู่สามคนคือน้องๆทั้งสามเนี่ยได้สุ่มชื่อของมือปืนทั้งเจ็ดครับแล้วหวยเนี่ยมาออกที่โอไรลี่เด็กๆบอกว่าถ้าคุณถูกฆ่าเราจะไปเอาปืนคุณมาแก้แค้นให้แล้วจะคอยเปลี่ยนดอกไม้บนหลุมศพให้ตลอดไปโอไรลี่เนี่ยบอกเยี่ยมจริงๆเลยสบายใจขึ้นเยอะวินกับชาวไร่ที่ชื่อฮิลาริโอก็ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันคือฮิลาริโอเนี่ยเขาหวาดกลัวแล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วพอเขากลัวมากๆเนี่ยก็จะพูดไม่หยุดวินก็เลยเป็นผู้ฟังที่ดีครับชิโก้กับสาวชาวไร่ คือเธอเป็นห่วงชิโก้ครับแล้วก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้กลัวมือปืนนะแต่พ่อนั่นแหละที่ห้ามไม่ให้อยู่ใกล้คือจริงๆพ่อก็บอกว่าจะทำโทษนะครับถ้ายังไปใกล้มือปืนแต่เธอก็ไม่แคร์แล้วล่ะพอรู้สึกว่ามือปืนเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อกลัวและพอสามารถจัดการกับโจรได้นะครับในกลุ่มมือปืนนั้นก็ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันระหว่างพักชิโก้เล่าให้ฟังว่าชาวไร่เนี่ยแต่งเพลงให้กับคริสด้วยเพราะเวลามีอะไรที่สร้างผลกระทบมากๆเนี่ยชาวไร่ก็มักจะแต่งเพลงให้อยู่เสมอชิโก้เองก็ศรัทธาในตัวคริสแบบสุดๆครับแต่พวกมือปืนเนี่ยเขาก็เฉยๆกับการที่มีคนมาแต่งเพลงให้อยู่แล้วครับเพราะว่าที่ทำเนี่ยไม่ได้หวังชื่อเสียงหรือให้ใครมาสรรเสริญก่อนจะให้ชิโก้นำปืนที่ได้มาจากพวกโจรเนี่ยไปให้กับใครก็ได้ที่พอจะใช้เป็นก่อนไปวินยังพูดแซวขำๆนะครับว่าฝากไปถามคาเวร่าด้วยว่าคืนนี้เนี่ยจะทำอะไรแล้วคริสเนี่ยดันไปตามน้ำอีกคนครับบอกว่าถ้าไปเดี๋ยวฉันจะแต่งเพลงให้นายเองคือพวกผู้ใหญ่เนี่ยเขาพูดกันขำๆครับแต่ชิโก้เนี่ยไปจริงฮะเพราะเขาเนี่ยต้องการการยอมรับก็เลยใช้วิธีปลอมตัวเอาหมวกแล้วก็ปืนของพวกโจรเนี่ยแฝงตัวเข้าไปและประเด็นคือค่อนข้างทำได้เนียนครับคาเวร่าที่เป็นหัวหน้าโจรเนี่ยก็ยังไม่เอะใจเลยด้วยซ้ำแต่ถึงการปลอมตัวเข้าไปมันจะเสี่ยงเนี่ยแต่ทำให้ชิโก้เนี่ยได้รู้แผนของพวกโจรครับว่าจะเอาไงต่อกลับมาที่หมู่บ้านดีกว่าครับลีเป็นทหารผ่านศึกเขามักจะฝันร้ายอยู่เสมอชาวไร่ตกใจครับนึกว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยเข้ามาดูอาการครับแล้วก็คอยปลอบให้ลีเนี่ยใจเย็นลงลีบอกแค่เพียงว่าเขาเพียงแค่รอคอยรอคอยกระสุนปืนที่ยิงจากปืนที่เร็วกว่าเพื่อหวังว่าจะจบชีวิตลงลีบอกกับชาวไร่ว่าเขามีศัตรูจำนวนมากมากจนนับไม่ถ้วนด้วยซ้ำสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลือกที่จะมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่ที่กลางสนามรบเพื่อหวังจะให้ชีวิตเนี่ยจบลงลีเคยเร็วพอจะจับแมลงวันได้พร้อมกันถึงสามตัวแต่ตอนนี้เนี่ยเขาช้าลงมากจึงจับได้เพียงแค่ตัวเดียวครับชาวไร่เองก็เข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีขณะที่แฮร์รี่ก็ยังไม่ยอมแพ้เรื่องเหมืองครับเขาพยายามจะถามชาวไร่อยู่เสมอว่าอะไรที่ซ่อนอยู่เนี่ยก็กระซิบบอกกันสักนิดนึงก็ยังดีชาวไร่นี่ก็คือตอบปากจะฉีกเลยครับว่ามันไม่มีคือถ้ามีสมบัติเนี่ยก็คงไปอยู่ในวังแล้วไม่มาปลูกข้าวโพดกันแบบนี้หรอกตอนนั้นนะครับชิโก้กลับมาพอดีชิโก้บอกว่าคาเวร่าเนี่ยจะกลับมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกโจรไม่ได้กินอาหารมาแล้วสามวันทางเลือกพวกเขามีไม่มากนอกจากกลับมาที่นี่เพื่อเอาอาหารตอนนี้ชาวไร่เนี่ยเสียงแตกเหมือนกันครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากสู้แต่หลายคนเนี่ยก็อยากจะยอมจำนนเพราะบางคนเนี่ยเขามีลูกๆนะครับซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยถ้ายอมให้พวกโจรเอาอาหารไปก็ยังดีกว่าเอาชีวิตไปเสี่ยงต่อแล้วคริสเนี่ยก็ไม่พอใจเหมือนกันครับที่มีคนบอกให้เลิกสู้กลางคันฮิลาริโอเองก็ยืนยันว่าจะสู้ต่อครับต่อให้ชาวไร่คนอื่นไม่เอาด้วยก็ตามตอนนี้พวกมือปืนเองนะครับก็ต้องคุยกันละว่าจะเอายังไงเพราะตอนแรกเนี่ยก็ได้ใช้กลยุทธ์ไปเพื่อให้พวกโจรเนี่ยถอยกลับไปแต่ตอนนี้พวกโจรดันไม่ถอยซะอย่างนั้นก็เลยมีความเสี่ยงที่อาจจะต้องปะทะกันหนักแต่คริสเนี่ยก็ยืนยันครับว่ายังไงก็ไม่ถอยเด็ดขาดส่วนชิโก้นะครับได้เล่าให้กับสาวชาวไร่ฟังอย่างภาคภูมิใจ ว่าตนเนี่ยไปทำอะไรมาบ้าง ชิโก้บอกกับเธอว่ารู้ไหมว่าพวกมือปืนเนี่ยเขาไม่ยอมรับใครง่ายๆนะแต่ตอนนี้พวกเขายอมรับฉันแล้ว เขารู้ครับว่าเธอเนี่ยกำลังชอบเขา ส่วนเขาเนี่ยก็ชอบเธอเหมือนกัน แต่เขาเนี่ยมีความอยากที่จะออกไปสู่โลกภายนอกมากกว่าการมาใช้ชีวิตแบบชาวไร่ ถ้าคริสกับวินไปที่ไหน ชิโก้ก็อยากจะตามไปเปิดหูเปิดตาด้วยขณะที่แผนตอนนี้นะครับคริสจะไล่ม้าของพวกโจรไปให้หมด คือถ้าไม่มีม้าเนี่ยพวกโจรอาจจะต้องเดินเท้าเข้ามาโจมตีหมู่บ้านฮิลาริโออาสาจะนำทางครับ แต่คริสเนี่ยปฏิเสธเพราะอยากจะให้รับผิดชอบที่หมู่บ้านมากกว่า จากนั้นเนี่ยพวกมือปืนเนี่ยก็ออกไปทำตามแผน แต่ปัญหาคือพอมาถึงที่หมาย พวกโจรเนี่ยกลับไม่มีแม้แต่คนเดียวครับ ทางหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้ยินเสียงปืนด้วย คือถ้าโจรบุกไปที่หมู่บ้านใช่ไหมครับ ยังไงก็ต้องได้ยินเสียงยิงกัน แต่นี่เงียบกริบทั้งหมดนะครับ ก็เลยเดินทางกลับมาซึ่งซวยครับ เพราะชาวไร่ชื่อโซเตโรเปิดทางให้พวกโจรเนี่ยสามารถเข้ามาที่หมู่บ้านได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้พวกโจรวางกำลังเอาไว้ทั้งหมด โอกาสชนะเท่ากับศูนย์ แต่คาเวร่าเนี่ยยื่นข้อเสนอให้ ก็คือให้มือปืนทั้งเจ็ดเนี่ยวางปืนลงซะ แล้วก็ไปจากหมู่บ้าน พอไปไกลพอแล้วเนี่ยก็จะคืนปืนให้ ส่วนพวกชาวไร่เนี่ยก็ต้องตกเป็นทาสของพวกโจรต่อไป คือที่คาเวร่าไม่อยากจะฆ่าพวกคริสเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าพวกอเมริกาเนี่ยรู้ข่าวการสังหาร เพื่อนของคริสที่อยู่ทางนู้นนะครับอาจจะทำให้ชีวิตของคาเวร่าหลังจากนี้เนี่ยลำบากกว่าเดิมอีก ก็เลยไม่อยากจะหาเรื่องใส่ตัว เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยก็มีคดีเก่า ซึ่งมีค่าหัวที่ทางอเมริกาตั้งเอาไว้อยู่แล้ว พวกคริสเนี่ยไม่มีทางเลือกครับ นอกจากวางปืน ก่อนที่จะต้องจากไปนะครับ วินเองก็เปิดใจกับคริสว่าเขาเองก็ผูกพันกับหมู่บ้านนี้เหมือนกัน โอไรลี่นะครับเก็บของเตรียมกลับเด็กๆทั้งสามขอไปด้วยครับ เพราะพวกเขาเนี่ยคิดว่าพ่อของตัวเองที่เป็นชาวไร่นั้นขี้ขลาด โอไรลี่จึงจับมาตีตูดสักสามทีครับ แล้วก็สอนว่าห้ามพูดถึงพ่อแบบนั้นอีก เพราะพ่อของพวกเธอเนี่ยไม่ได้ขี้ขลาด เขาต้องรับผิดชอบชีวิตทั้งครอบครัว ซึ่งเป็นความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง โอไรลี่บอกกับเด็กๆครับ ขนาดตัวเขาเองเนี่ยยังไม่มีความกล้าขนาดนั้นเลย ต้องทำงานในไร่อย่างหนัก โดยที่ไม่รู้ชะตาด้วยซ้ำว่าจะได้อะไรตอบแทน นี่แหละคือความกล้าของพ่อพวกเธอ จากนั้นนะครับทั้งหมดก็เดินทางกลับ โดยมีคนของคาเวร่าเนี่ยมาส่ง ซึ่งพอมาไกลแล้วก็ได้คืนปืนให้กับทุกคนแล้วก็กลับไปที่หมู่บ้าน ชิโก้เดือดมากครับที่โดนหักหลัง เขาบอกว่าเขาเนี่ยเกลียดชาวไร่ เกลียดเข้าไปในกระดูกดำ คริสดูออกครับ แน่นอนว่าชิโก้เนี่ยต้องเกลียดชาวไร่ เพราะว่าชิโก้เองก็เป็นชาวไร่ ซึ่งก็มาจากหมู่บ้านแบบชาวไร่ ชิโก้ยอมรับครับว่าเขาเนี่ยเป็นชาวไร่จริง ถึงได้เกลียดการที่ชาวไร่เนี่ยต้องมาเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก จากคนที่มีปืนอย่างคาเวร่า จากคริสหรือจากตัวเขาเองต้องถูกบีบให้เข้าตาจนและหมดหนทาง ตอนนี้มือปืนได้ตกลงกันอย่างสมัครใจเลยครับว่าจะกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อที่จะช่วยชาวไร่ โดยมีแฮร์รี่คนเดียวครับที่ไม่ไปต่อ เพราะเขาคิดว่ามันไม่คุ้มครับ แถมมารู้ความจริงว่าไม่ได้มีเหมืองอย่างที่คิดเนี่ยทำให้แฮร์รี่เนี่ยตัดสินใจขอบายดีกว่าซึ่งทั้งหมดนะครับก็อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนานจนพอจะรู้ทุกซอกทุกมุม พวกเขาเดินเท้าเข้ามาอย่างเงียบๆไปตามจุดต่างๆที่จะได้เปรียบพอสบโอกาสนะครับก็เปิดฉากจู่โจมพวกโจรที่กำลังหลับอยู่ พวกโจรไม่ทันตั้งตัวครับถูกยิงเสียชีวิตไปหลายศพ พอโจรอีกหลายคนกรูกันออกมาเนี่ยทีนี้ก็เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันเลยครับวินถูกยิงที่ขาจนล้มลง คริสพยายามจะเข้าไปหาที่กำบัง แต่ประตูเนี่ยถูกปิดจากด้านในทำให้ไม่มีทางเลือกครับ นอกจากยิงสวนอยู่หน้าประตูนั่นแหละ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็พยายามยิงคุ้มกันให้คริสนะครับ ตอนนั้นเองครับแฮร์รี่กลับมาแบบพระเอกครับ เขาตัดสินใจควบม้ากลับมาช่วยคริส เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเจ็ดคนอยู่กันครบแล้ว พอแฮร์รี่ควบม้าเข้ามาพร้อมกับยิงคุ้มกันให้ พวกโจรเนี่ยก็เลยมุ่งเป้าไปที่แฮร์รี่แทน ทั้งคนทั้งม้าเนี่ยจึงถูกยิงวินที่ขาเจ็บนะครับพันแผลเสร็จก็เร่งมาช่วย โดยมีคนอื่นเนี่ยพยายามที่จะยิงกดดันเอาไว้ให้ ด้านนอกพวกโจรเนี่ยกำลังพยายามจะพังประตูเข้ามา แฮร์รี่ถามคริสครั้งสุดท้ายว่าเราไม่ได้มาเฝ้าข้าวโพดกันใช่ไหม มันต้องมีอย่างอื่นแน่ๆใช่ไหม คริสเลยพูดให้แฮร์รี่เนี่ยจากไปอย่างสงบแบบไม่มีอะไรค้างคาว่าใช่เรามาเฝ้าทอง มีเพียบเลยล่ะจากนั้นนะครับแฮร์รี่ก็ได้จากไปอย่างไม่มีอะไรกังวลอีกต่อไปแล้ว ซึ่งก็เป็นคนที่หนึ่งครับที่สละชีพ ลีได้บุกเข้ามาช่วยชาวไร่ที่ถูกจับตัวไว้ จากนั้นเนี่ยก็ปล่อยทุกคนออกมา ซึ่งชาวไร่พอออกมาได้นะครับก็กรูกันเข้าเล่นงานโจรทันที แต่กลายเป็นลีเองครับที่ไม่รอดเขาถูกยิงสวนมาตอนที่ออกมาดูชาวบ้านนะครับ ซึ่งก็เป็นคนที่สองที่จากไปตอนนี้ในหมู่บ้านเนี่ยกำลังยิงกันอย่างอุตลุด คาเวร่าถูกคริสยิงจนล้มลง ซึ่งคาเวร่าเนี่ยมีคำถามในใจอยู่มากมายเลยครับ เพราะเขาไม่เข้าใจว่าทำไมมือปืนอย่างคริสเนี่ยจะต้องกลับมาที่นี่ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ก่อนที่จะจากไปพร้อมกับความสงสัยบริตเนี่ยดักยิงพวกโจรที่ควบม้าหนี ซึ่งสังหารได้หลายคนครับ แต่ก็ถูกยิงสวนมาก่อนตายเนี่ยนะครับได้พยายามที่จะปามีดใส่โจรที่ควบม้าอยู่ แต่ก็ร่วงไปซะก่อนครับ ซึ่งบริตเนี่ยก็เป็นคนที่สามนะครับที่สละชีพ โอไรลี่พยายามจะช่วยเด็กน้อยทั้งสามครับ จนตัวเองเนี่ยถูกยิงแทน เท่ากับว่าตอนนี้จากไปแล้วสี่คนครับ ครั้งนี้สูญเสียกันมากจริงๆครับ ศพคนตายเนี่ยนอนเกลื่อนทั่วหมู่บ้าน การต่อสู้ได้จบลงแล้วครับ งานของทุกคนได้จบลงมีทั้งคนที่รอดและคนที่จากไป ผู้เฒ่าบอกกับทุกคนว่ามีแต่ชาวไร่ที่ชนะ พวกเขานั้นจะต้องอยู่ต่อไป พวกเขาเป็นเหมือนกับแผ่นดิน พวกคุณมาเพื่อช่วยกำจัดโจร ก็เหมือนกับลมที่พัดมากำจัดแมลง แต่ลมเนี่ยพัดผ่านมาแล้วก็ต้องพัดผ่านไป ส่วนชาวไร่นั้นแต่ละฤดูก็ยังมีงานที่จะต้องทำตลอดไป ตอนนี้ร่ำลากันเสร็จแล้วครับ สามคนที่รอดชีวิตเนี่ยก็คือคริส วิน แล้วก็ชิโก้ แต่ชิโก้ตัดสินใจจะไม่ไปด้วยครับ เพราะเขาต้องการจะใช้ชีวิตอยู่กับสาวชาวไร่ กลับมาเป็นชาวไร่อย่างที่ควรจะเป็น ก่อนจากไปคริสบอกกับวินว่าผู้เฒ่านะพูดถูกแล้ว มีแต่ชาวไร่ที่ชนะ และเราแพ้ เราแพ้เสมอนั่นแหละ ซึ่งเด็กๆนะครับ ก็ได้นำดอกไม้มาวางที่หลุมศพของโอไรลี่ อย่างที่ได้สัญญาไว้ จบครับ เจ็ดสิงห์แดนเสือเวอร์ชั่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เอาว่าใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้า see you ครับ